สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ X4C นะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวคล้ายๆเหมือนผสมผสมกันนะครับ ระหว่างกลกับ snipe แล้วก็ลูกซองประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ในส่วนของเซิร์ฟนี้นะครับจะเป็นโปรโมชั่นประมาณนี้เนาะก็มี CP มีหินเอาไว้ craft นะครับกล่องทรงกล่องสุ่มนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้สุ่มให้ดูก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆนะแบบลืมสุ่มจริงๆนะ ก็จะมีเซต50นะครับ เทียบเท่าแบบ สู้พอๆกับสู้ได้เลยนะผมสำหรับผมนะที่คิดไว้นะครับแบบ50สามารถสู้150ได้เลยนะแบบสูสีกันมาก แล้วก็ในส่วน300นะครับปืนยังกาก <laughs> ปืนกากมาก ปืน craft นะครับดีกว่านะปืนไคโดอะสำหรับผมคิดไว้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เติม300ได้ดาวนะครับ แล้วก็ได้ตัวละครไปด้วยนะครับ ส่วนยศขวานนะครับ เติม 1,000 บาทนะครับผมประมาณนี้พวกตัวเช่าเนี่ยอาจจะมีแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันราคายังไงนะครับ แชร์5กลุ่มได้เป็นเซตนี้ เนาะแล้วก็ได้ CP เนี่ย CP เอาไว้น่าจะเช่าตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนเนาะอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน แทบจะไม่ได้ยิงเลยอะแบบ ที่มันเดี๋ยวก็รู้ในคลิปอะเนาะ
1 hour later.
เอ้ยที่จริงคนมันเยอะกว่านี้นะครับ
โอ้ โอ้
แต่ว่านั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอหนีก่อนได้ไหม แต่ว่ามันไปมันเน้นตบกันอะผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
โดนโซนแล้วโดนโซนแล้ว
เพราะว่าผมลงไปเมื่อกี้เซิร์ฟ safe zone นะครับ มันเอาแบบ 2,000 ตบกันนะผมก็เลยมาห้อง no นะครับ
ขึ้นนู่นขึ้นนู่น
ปึ๊บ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 
ขึ้นตึกใหญ่ขึ้นตึกใหญ่
ห้อง no เนี่ยน่าจะลงได้แค่แบบพวก
ใหญ่ตึกเล็กตึกเล็กตึกเนาะ
150ป่ะ150 300อะไรพวกนี้นะครับ ในโปรโมชั่นนะ
แอดมินแอคอะไรอ่ะ
ไม่ได้เริ่มลงมากันแล้วนะครับ เต๊ดเต๊ดเต๊ด แต่ใจจริงอยากเล่นลูกซองมากกว่า ครับ ขอนี้ก่อนได้ไหม
โดดข้ามไปแล้ว
มาดิ ใจเย็นใจเย็น ไปไหนหรือวะ เดี๋ยวนี้ก่อนเย็นเย็น ขอซื้อแบบพวกน้ำมันน้ำวิ่งก่อนนะครับ อยากเล่นลูกซองอ่ะ เดี๋ยวจบนี่ถ้าผมตายนี่ผมเล่นลูกซองเดี๋ยวนะอู้แต่กลแม่งก็แรงอ่ะดูดิ กลแม่งแรงจัดอ่ะ เหมือนเซิร์ฟนี้ต้องมีพวกนะครับ แต่ไม่เป็นไรโซโล่ก็ได้ เซิร์ฟมันค่อนข้างที่จะถึกนะ มันได้มันก็จุกได้อะแต่มันหันสวนไม่ได้นะครับ
เฮ้ยอยู่ที่ตึก
มันต้องมีตี้อ่ะ ครับ มาดิ เฮ้ยเหี้ยไม่ตาย
เฮ้ยมึงยิงปืนเลยปะ
<laughs>
เล่นตึกมันซุก หัวทุกเม็ดเลยมันให้
แต่ยิง โอ้ยยิงไม่โดน ครับเข้าห้องมา แตก มาดิ เฮ้ย ปืนไปไหนวะ มันเล่นปืน50เองเหรอ ปืน50 damage เท่าไหร่อ๋อใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันได้อยู่ได้อยู่ ปืนผมเล่นเป็นปืนคราฟอะปืนคราฟน่าจะกากกว่า110นิดนึง เอ้าลูกซองอยู่ข้างบนเหรอ ไปข้างบนตอนไหนวะ เอ้าไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ กระเป๋าครับวิ่ง7อุ้ยอุ้ย หนีก่อนหนีก่อนใจเย็นใจเย็น ครับ โอ้ยเลือดไม่ลดเลยนี่หว่า แตก มาดิ วัดได้นะ วัดได้นะ วัดได้นะถ้าใจต้องการ
โอ้โห
ครับ เฮ้ยไม่ตาย โอเคแตกจะได้ไม่รู้ เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยมันมาฮึบ โอเคถือว่าได้หมูนะครับเอ้ยอ๋อเซน50ตอนแรกที่ผมยิงแตก แป๊บแป๊บแป๊บแต่ทำไมมันถึกจังวะ เซน50อย่างถึกเลย ตึ๊บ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  เสียดายนะครับว่าพวกเขาไม่ลงมาต่อนะพวกที่ตบอะ เหมือนโดนด่าอะไรกันก็ไม่รู้ก็ไปเลยนะ ไม่เป็นไรเราเล่นแค่นี้ก็ได้เหลือแค่นี้นะครับน่าจะโดน2-1ที่คนมันประมาณเกือบ20อะประมาณ15-16นะครับแต่ว่านั่นแหละ อย่างที่ผมบอกนะครับ แอบก่อนมันเป็นลูกซองไงเราต้องเอาตัวผู้หญิงก่อนนะครับเหมือนตัวตอนแรกนะ
ตั้งทีเดียวแม่งหลุดเลย
มันอยู่ข้างล่างนี่หว่า มาดิ เฮ้ยไม่ตาย ครับ มันก็ถึกอยู่นะใช่ปะ ครับ โอ้ยากอยู่ยากอยู่ยากอยู่ถือว่าเอาลงยากนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮียถ้ามีเพื่อนช่วยนะพวกมึงต้องขี้กูบอกเลย <laughs> เดี๋ยวกูหันสวนอะ
ไปเลยไปเลยขึ้นบนขึ้นมา
จะบอกนะมันมีอีกอะ มันมีอีกไม่ไหวนะ
โอ้
มันโดดปล่อยเลยก็บอกให้ขึ้นมาเล่นข้างบน
ฮะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว มีอีกคนนึงก็ไม่ไหวตอนนี้เอ้ย ใครอีกวะ ต้องมีเพื่อนช่วยนะครับ มาดิ มาดิ โอ้มันไม่ไหวอ่ะเอ้ยมาดิกูไม่กลัวแล้วกูไม่กลัวมา ให้กูวัดด้วย กูวัดให้ด้วย ถ้าต้องการอ่ะ กูวัดให้ด้วยถ้าต้องการน่ะ มาดิ เฮ้ยจะเล่นกลใส่กูเหรอ ย่างหน่อยเพื่อนโอ้ได้แค่หัว50โอ้มันขนาด50มันเนี่ยแบบ
ไปห้องโน้นอันนี้ก่อนปะเนี่ย300
รู้สึกว่าไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เลย ฮะมันบอกว่าโนอะไรนะ เปลี่ยนห้องอย่างเงี้ยเหรอเพื่อน ใส่150เองเพื่อน เออ นั่นแหละอุ้ยใครตัวแตก ไปเลยนะขอเอานี่ก่อน สิ่งที่เรียกว่าปกนะครับ
ติดเกมนะพี่ชายขอแก้ได้ไหม
มาเด เก็บเซตอยู่แล้วครับงานเนี้ย มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะอุ้ย อุ้ย300
โอ้โห เป็นไม่สวน
อุ้ย มาดิ ได้หมดอะ ได้หมดอะ เฮ้ยตก มา จะบอกนะรอตบกูอีกอะ โอ้โห รักสุกดอก วัดที่เธอเพื่อนเอ้ยอะไรเนี่ยวิ่งหนีแบบกายกรรม วิ่งหนีแบบกายกรรม อ๋อรีบปั๊มยาเกินโทษทีนะครับ อ๋อไอ้ชิ้นนี้ก็รอตบเหมือนกันใช่ไหม น่าจะเพื่อนกันนะ ผมคงต้องตี ตัวนี้ไป มาช่วยหน่อยเพื่อน ดีมากดีมากดีมาก มีแหละ มีเพื่อนช่วยนะครับ เอามา ไปไป let's go let's go อีกคนนึงน่าจะรอตบนะครับ มาที่เฮ้ย โอ้กระตุกกระตุกกระตุก
ดี
รอตบชัวร์อย่างงี้ ข้างหลังมีอะไรหนาติ๊กตอกติ๊กตอก
โดดแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องตามมัน
ไม่ต้องตามมันได้เพื่อนได้โอเค
ขึ้นมา
อ๋อมันน่าจะเป็นปืนตบนะครับเมื่อกี้ กูโดดหลังเลย
มานี่มา
เอ้าเฮ้ย
ไปหนึ่ง
สวยเพื่อน เป็นไรเนี่ย150
ตำบล
อย่าดูมาดิเอ้ยติดแล้วไม่รู้ อันนี้มันเน้นวิ่งหนีไป ใช่ปะ ผมได้หัวเพื่อนได้หัว ไม่เก็บกูเก็บเอง มึงต้องการอะไรเนี่ย มึงต้องการอะไรเนี่ยอีกคนเนี้ย อ๋อแบบสายวิ่งเล่นนี้เหรอใช่ปะ สายวิ่งเล่นแบบจุกไปจุกมา ไปไหนแล้วจ้ะ มันน่าจะเล่น300แหละ เฮ้ยเพื่อนยิงกูมองไม่เห็นเลย อ๋อติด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  โอ้ไอ้ที่นี่มันสายวิ่งเล่นจริงด้วย เจอไหมเพื่อน อ๋อโอ้ยซอง เอ้ไม่เป็นไรมาแนววิ่งเล่นก็ได้ครับ ชิวๆอยู่แล้ว ถอยมาเพื่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ยเซิร์ฟนี้งง แบบบวกจะบวกก็บวกทุกคนเลยอะไรเงี้ย แตก ฟินฟิน เหลือไอตัวที่มันเล่น300อ่ะผมไม่รู้มันอยู่ไหนนะ แบบเล่นซ่อนแอบมหาชัย
โหลอ่านซื้อไกโดครับอ่านซื้อไกโด
ซ่อนแอบมหาชัย
อ่านซื้อไกโด
มันไม่มีขายเพื่อนเฮ้ยขายแม่งเลยเอ้ยหยอก โอ้มันทำอะไรเนี่ยต้องการอะไรวะเนี่ย มี2เม็ดหนี2เม็ดหนี กูแอบเลยมา ครับ อ่ะสวนกูไหมไม่สวนกูวิ่งโง่ๆเลยนะสวนกูไหม อ๋ออยู่ข้างบนเอ้ยวิ่งไวจังวะ เสียงตีนอยู่แถวนี้ อะไรเนี่ยเล่นวิ่งไล่จับ โอ้ไปเล่นกับบ้าน มึงอ่ะไอ้เหี้ยเล่นวิ่งไล่จับอ่ะ โอ้โหยิงตัวไม่เข้า เออช่างมันแล้วแล้วกันนะครับ แต่เขาไม่อยากเล่นแล้วเขาคงอยากวิ่งเล่นเฉยๆวิ่งเล่นวิ่งเล่น โอเคเพื่อนวิ่งเล่นเพื่อน กูพร้อมกูพร้อม มาวิ่งเล่นด้วย เฮ้ยหมูเอ้า เฮียหมูแตก150แตก โธ่ วิ่งเล่นวิ่งเล่น
ขอซื้อแล้วถึงเรื่องหน่อยเดี๋ยว
เออมันไปอีกแล้ว
แล้วก็ไม่มีเซตอ่ะ
เหลือตัวก็ได้
เฮ้ยใช่กูเพิ่งเคยเจอคนสภาพอย่างนี้เนี่ยคือ
มีแต่เซตอันเนี้ยเอา
เหลือตัว
มึงต้องการอะไรเนี่ย
เป็นไร
มึงต้องการอะไรจากสังคมเนี่ย
เผาหมดอ่ะ
เดี๋ยวเซตแจกอะเอาไหม
ทิ้งมาเลยทิ้งมาเลยเอาหมด
กูก็ไอ้เหี้ยขยันตามมันเนาะ
เนี่ยเซตเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
9.80ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ยิงไม่ตายหรอครับ
ก็ใส่อยู่ตอนเนี้ยมีแต่ใส่อยู่ตอนเนี้ยเซตเดียว
เนาะ ไม่เป็นไรเราอย่าไปเล่นตามเกมมันเราแค่วิ่งตามมันเฉยๆ <laughs> เราแค่
นี่จะเล่นกับปืนเนี่ย
วิ่งตามมันมันสวนผมไม่ตายหรอกมันสวนทีละเม็ดแล้วมันก็วิ่งอ่ะเม็ดหนึ่งวิ่งเม็ดหนึ่งวิ่ง
ไม่มีเลย
เจอกับอะไรวะเนี่ย What the fuck วันนี้มาวิ่งเล่นแล้วกันฟินๆนะครับ
แลกกันได้ปะ
แลกอะไร แลกอะไร
แลกกับปืนอ่ะ
อ๋อหยิบไปแล้ว1คน
damage เท่าไหร่ damage เท่าไหร่
550
550
ลงมาลงมา
ใช่ใช่
เติร์ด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 
บอก
เติร์ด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 ตั้งโล
แบบหมดตัวด้วย
อ่ะมามาเดินตามรอยเท้ากูมา
ไหนมาดูหน่อยไหนมาดู หมดตัว
ไอ้หนุ่มกัญชัย
ไม่หมดตัว
เดินตามรอยเท้ากูมา
ปืนด้วยดิปืนหมดตัว
ปล่อยให้มันเปิดก่อนสักเม็ดไหมทุกคน
ไม่ถึงเรานะ
ใช่
เดี๋ยวเราใส่อันเนี้ย
โอ้ มันเอาชัวร์จัดอ่ะมา
โอเค
มันเอาชัวร์จัดอ่ะ นี่ มันเอาชัวร์จัดอ่ะ <laughs> เออปล่อยให้มันยิงก็ได้วะ
โอ้ยเหี้ย
ดูดิมันหนีไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันยังไม่ทันทำอะไรผมเลย
พี่หาพี่หาพี่
เออผมวิ่งตามมันนะดูนะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเอาชัวร์จัด อะไรนี่ กูเจอกับอะไร กูเจอกับอะไรวันนี้ วันนี้กูเจอกับอะไร อ๋อพวกมันเหรอ แบบล่อไปหาเพื่อนนี่เหรอ อันนี้คืออะไรนี่คือเพื่อนมันเหมือนกัน มา เฮ้ยมันถึกยังวะ เออต้องงี้ดิ มามึงไม่บวกกูบวกอีกคนก็ได้ กูบวกอีกคนก็ได้
เออมึงเอาของมาดิ
ไม่เป็นไรกูไม่วิ่งตามมันหรอกไอ้เหี้ย เหนื่อยกูเหนื่อย กูเหนื่อยวิ่งตามมันอะ
หาที่หาที่หาที่ มันรู้เปล่ามันรู้เปล่า มันรู้เปล่า
มากูลอยโกโจอย่างเดียวละ อ่ะปิดโลกให้มึงด้วยอ่ะ เผื่อมึงอยากเผื่อมึงจะชอบนะเพื่อน
อ่า
นั่นแหละกูว่าปิดโล่กูรอโกโจอย่างเดียวอะ
หาซื้อเหลือตัวครับ
เออกูชอบเหมือนกันอ่ะไปไป
หาซื้อเหลือตัวไปเลยครับ
เออ เอ้าไอ้โกโจหายไปเลยนะครับ
นี่ พี่คนนี้แลกปืนพกได้ปะ
ไป
ไอ้เหี้ยไหนไม่เอาปืนกูไปวะ
ไปเลย
<laughs> กูปิดเลยอ่ะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไหนไม่เอาปืนกูไปไว้สัตว์
ปืนอะไรพี่
เฮ้ยเอออ๋อนี่150 นะครับใช่เหรอวะ
ไอ้เหี้ยมาเอาปืนกากๆอ่ะแล้วมึงมาเล่นกับปืนกูอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ปืนอะไรของพี่อ่ะ
นั่นแหละมึงก็หนีไปหนุ่ม
ไอ้ปืนสีแบบเนี้ยปืนสีแบบเนี้ย แต่เป็นลูกซองสเปซอ่ะ
อ๋อ
มันไม่เห็นกูหรอก
ไอ้เหี้ยแล้วมันเอาเซต
งงกูไปไหนอะงงแล้วดิ
150มาแลกกู มาเอาปืน110แรกกูไว้อย่างเหี้ยเลยสัตว์
ผมมันไม่เลยอ่ะ
เฮ้ยปวดหัวกับมันว่ะ ไอ้เชี่ยเนี่ยกูขอประจานที
กูบอกว่าสามลายสัตว์ไม่ให้พ่อมึงตายนะไอ้สัตว์
แล้วก็ไม่มีใครขึ้นมาจริงนะเว้ยทุกคน นี่ผมท้อว่ะ
เนี่ยผมไม่ปืนเนี่ยหาแม่มันเป็น3,000เลยผมไม่ใช่ไม่เป็น
แบงค์หาซื้อ
เฮ้ยมันไอ้เหี้ยมันปืน 300
300
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงจะกล้าหรอเพื่อเล่นใหม่นะไอ้เหี้ย
จริงไม่ได้มันยิงผมไม่เข้าอ่ะ
ร้อยหัวตัวไปดูอ่ะ
มันยิงผมไม่เข้าวะ
อะไรนะพี่
นี่
มีหัวตัว 300หัวตัวไปดู
ปืนกลคราฟยังยิงเข้ากว่าอีกนะครับ
ไม่มีเหลือตัวเลย
หัวตัว 300หัวตัวไปดู
ไม่มีพี่
<laughs> เจ็บจัดอะกูบอกเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
กูไปปิดโลกอย่างนี้ด้วย
20 20
มันต้องการอะไรอ่ะไอ้เชี่ยกูปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับประมาณนี้แล้ว
20
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้ราคา
กันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอคลิปอะไรต่อเอ้ย
20 จบเลย20 จบเลย
ไม่รู้ราคา
แตก
ที่กูมันเป็นพันธมิตรจากกันปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ตายไอ้เหี้ย
มันเป็นพันธมิตรกับเขาปะเนี่ย
เราก็ยิงอยู่แต่เรายิงยังไม่ตาย
<laughs> มันเป็นลิงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไหนอ่ะบอกมีหัวตัว
หนักกว่าลิงอีกอะ
ถ้ากูพันธมิตรป่านนี้ผมเก็บของไปแล้ว
ขายบ้าง เดี๋ยวมีหัวตัวไหม
เฮ้ยถึกจังอะโปรเทคเหรอ
เหี้ยทำไมมันยิงแต่กูวะ
ก็ยิงกูไม่ใช่ยิงอย่างมึงนะตัวละครวิ่งช้า
อ๋อโปรเทคไอ้เหี้ยกูนึกว่าถึกจัง
เออยิงกูเลยไอ้เหี้ย
โอ้ ยช่างแม่งแล้วกันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอคลิปอะไรต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ส่วนนี้ก็บ๊ายบายนะครับ